ก็สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่อง บ้านลัคกี้2565ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกับวันที่ 17 เดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับ ก็ รัฐบาลไทยก็แจ้งผลไปแล้วนะครับผมก็ออกไปแล้วนะครับก็ เลข ก็เข้านะครับเข้าเลขทั้งช่องนี้เข้าไป114นะครับผม914นะครับแล้วหลักร้อยก็เข้า9นะครับผมเดี๋ยวเขามาสรุปอีกเทื่อนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งของลาวพัฒนากันก่อนนะครับ ซึ่ง งวดนี้ก็คิดว่าน่าจะบ่พลาดนะครับ หลังจากงวดที่แล้วเข้ามานะครับผม ก่อนจะเข้าไปเบิ่งในทางตัวเลขนะครับก็เอาเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางของ ตัวเลขของมื้อนี้นะครับผมก็มาเบิ่ง สรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวทางของงวดต่อไปนะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกนะครับผม7455514นะครับ745514นะครับ3ตัวบนก็514 2ตัวล่างก็55นะครับผม ผลปรากฏว่านะครับ ในตารางนะครับผมก็เข้า3ตัวนะครับในตารางเข้า3ตัวพี่น้อง3ตัวแตกนะครับในตาราง นะครับผม145นะครับ ส่วนตัวรูดวิ่งนะครับผม รูดวิ่งนี่ก็เข้าทั้ง4ทั้ง5นะครับเข้าทั้ง4ทั้ง5นะครับผม5เข้าที่ล่าง แล้วหลักร้อยด้วยนะครับแล้วก็4เข้าบนนะครับ เข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับ จับคู่นะครับจับคู่กับ เข่าที่1 4นะครับผมตรงๆนะครับ ก็ สรุปแล้วก็เข่าทั้ง ในตารางนะครับในตารางเข้า3ตัวนะครับส่วนจับคู่2ตัวก็เข้านะครับ1 4ตรงๆนะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับ FC ที่โชคดีนะครับผม สำหรับท่านที่ยังไม่โชคนะครับเบิ่งกันต่อเลยครับมื้อนี้ครับผม พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมก็อย่าลืมซอยเป็นกำลังใจนะครับ ซอยเป็นกำลังแรงใจกับทั้งช่องนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อเปิดการมองเห็นในกว้างขวางกันนะครับผมสำหรับท่านที่ชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมแนวทางเด็ดๆจากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 17 เดือน 11 ปี 66 นะครับผม เลขในตารางนะครับมี 2 4 6 2 4 0 9 1 7 นะครับ 2 4 0 9 1 7 นะครับผม ตัวที่เน้นนะครับตัวที่เน้นก็คือ 4 9 7 2 นะครับ มี0อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นหาตัวนะครับแต่ว่าต้องมา4ตัวนะครับผม ต้องตัด9กับ0ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ9กับ0ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับผม ก็ลองจับคู่บ้างนะครับผมถ้าว่ามักที่จับคู่ให้นะครับ สำหรับตัวรูดวิ่งนะครับตัวรูดวิ่ง2กับ7นะครับก็เน้นที่7ก็แล้วกันนะครับ2กับมักนะครับผมแต่ว่าก็เน้นที่7ก่อนนะครับเน้น7นะครับผม สำหรับจับคู่นะครับ จับคู่นะครับผม จับคู่ 92 79 07 04 47 27ตัวกันนะครับตัวกันก็มี02แล้วก็42นะครับผม02แล้วก็42สำหรับ3ตัวแล้วก็4ตัวนะครับ3ตัวมีอยู่3ชุด นะครับ3ตัวมี3ชุดก็0 9 2 4 9 2แล้วก็2 4 0นะครับผมนี่คือ3ตัวนะครับ ส่วนเลข4ตัวนี่ก็มี3ชุดด้วยกันนะครับผม ก็7 4 9 2 7 2 4 0 7 0 9 2นะครับผม ส่วนตัวเน้นนะครับตัวเน้นก็2ตัว2ตัวบนนี่ก็มี79นะครับ79 04 47นะครับสำหรับตัวเน้นนะครับผม แต่ที่ว่าแอดคิดว่าน่าจะมานะครับผมก็คิดว่าที่ชอบนะครับที่ชอบ คือ79 04แล้วก็47นะครับส่วนตัวอื่นก็ มันน่าทิ้งว่าน่าอย่างนะครับก็เก็บ น่าซื้อ ไว้ทุกตัวแหละครับผมสำหรับพี่คนที่มีทุนเยอะนะครับ น่าเก็บไว้ทุกตัวนะครับ กับว่าหัวเลขสวกตัวใดนะครับผมส่วน 3 ตัวนะครับก็492ก็240นะครับสำหรับตัวเน้นนะครับผมส่วน 4 ตัวก็7492 7240นะครับนี่คือตัวเน้นนะครับ นอกนั้นเป็นตัวรองนะครับผมก็ ลองเบิ้งนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะครับพี่น้องใส่วิจารณญาณหลายๆนะครับผม ใส่วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับผมตัวเลขก็มีเขามีหลุดแอดกระเหตุขึ้นมานะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC เท่านั้นนะครับกับว่าหูว่าเลขเสียบตัวใดนะครับผม มักกระจัดขัดกระพานนะครับ บ่มักกะเบิ่งเบื่อความบันเทิงนะครับผม จะประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางของ มื้อนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับผมโชคหมานร่ำรวยนะครับถูกหวยไปนำกันนะครับผม ที่สำคัญก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับผมเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ